สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายาย สู่ขู่ทวนครับพบพ้อกับผมทวีคนเดิมมื้อนี้ถือโอกาสลงเลขของปู่ภูเวียง บอรอซา มาก่อนหมู่ก่อนผู้ใดอีกแล้วพี่น้อง ครับปู่ภูเวียงมาแล้วพี่น้องนะครับ <laughs> ผู้ว่า ลงสายเดี๋ยวจะว่าหาปู่ว่าปู่ไปเอาเลขเขามาลงอีกว่าสั่นพี่น้อง นะครับปู่ก็เลยรีบลงให้ นะครับรีบส่งมาให้พี่น้องนะครับรีบทำให้ส่งมาให้ส่งมาเป็นที่เรียบร้อยเจ้า9ชุด9หางพี่น้องเลขวิ่ง2ตัว นะครับมาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอน ล้าน%คือเก่าล่ะปู่ว่าพี่น้องนะครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือ คลิป ของหลวงปู่ภูเวียงพี่น้อง นะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับว่าพลาดได้พี่น้องเลขวิ่งเพิ่นไม่เคยพลาดเลยพี่น้องไม่เคยหลุด เลขวิ่งเพิ่นนี่สำนักแอดทวีคนเดิมนี่ที่ว่าอาจารย์เพิ่นมาลงนี่เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดหรอกพี่น้องนอกจากเพิ่นจะจับคู่บ่เข้า นะครับ เอา เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่คือหลักฐานเก่า ออกไปวันที่16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นเข้าเบิดทั้ง2ตัวพี่น้อง นะครับเลขวิ่งของหลวงปู่เข้าหมดทั้ง2ตัว เข้าทั้ง3ทั้ง9พี่น้อง นะเข้าเต็มเต็มทั้ง3ทั้ง9นะครับเพิ่นจับกู้ให้พี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งดูตาสิได้บ่ เลขของหลวงปู่ภูเวียง สุดยอดอีหลีเด้พี่น้อง นะเพิ่นจับคู่96 69เลขก็ออก95ซะบัดนี้ เพิ่นให้3กับ9ครับเลขวิ่งเพิ่นพี่น้อง2ตัว ออกมาเบิดทั้ง2ตัวพี่น้องมันออก395นะครับนี่เลขวิ่งของหลวงปู่ภูเวียงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอา นะครับให้พี่น้องได้ช่วยน้องกัน นะครับพิจารณาเบิ่งเอา นะครับ มักก็ค่อยจัดคือจังว่าล่ะพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่ภูเวียง มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปู่ว่า ถ้าลงซ่าก็จะว่าลอกเลขผู้อื่นเขา นาสั่นพี่น้องนะครับปู่ก็จัดให้ นะครับเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วพี่น้องนะครับรอเบิ่ง รอชมกันพี่น้องเขามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ แล้วคนละ1ไลค์1แชร์นะครับกับทวีคนเดิมและช่องทาง YouTube ทวีพารวย2ช่องทางพี่น้องนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับช่วงเช้า9:20 นาทีโดยประมาณพี่น้องนะครับพร้อมกับตัวเลขของหลวงปู่ภูเวียง นะครับหลังจากจบคลิป ปู่ภูเวียงแล้วนะครับแอดก็จะเดินทางติดตามน้องมะลิ ให้พี่ให้น้องได้ชมน้องกัน นะครับสำหรับฮานอย ก็จะรีบลงให้พี่ให้น้องได้ชมน้องกันเด้อพี่น้องเด้อมีเวลาก็รีบลงให้ นะครับเพราะว่ามันใส่เวลาซ้ำกันพี่น้องฮานอยก็ได้ ใส่เวลาทำคลิปนะครับ9 นาที 10 นาทีโดยประมาณซ้ำกัน แต่การชม การรับชม คลิปนะครับมีแค่ 2-3 ชั่วโมงพี่น้อง นะครับพี่น้องก็เบิ่งบ่หลายแอดก็ บ่อยากใครอยากลงพี่น้องสำหรับฮานอย นะครับเพราะว่าคนบ่ใครอยากเบิ่งแต่ว่าลง การทำคลิปมันก็ ตัดต่อซ้ำกันนะครับก็เลยอยากลงตัวเลขใหญ่ นะครับอยากลงตัวเลขใหญ่ นะครับ นอกจากว่าแอดจะส่งให้ FC นะครับแฟนช่องของแอดที่ว่าเพิ่นทักมาทางไลน์หรือว่าทักมาส่วนตัวสำหรับฮานอยของแอดได้พี่น้องเด้อ นะครับ แอดก็ แตกซุมื้อแหละพี่น้องสำหรับฮานอย นะครับเพราะว่าเนี่ยก็แตกที่2น้อย นะครับ แตกทุกวันปังทุกวันสำหรับฮานอยของแอดก็ได้ นะครับ วันนี้มาเบิง นะครับ1 มีนาคม 2567พี่น้องนะครับ หลวงปู่ภูเวียงนะครับปล่อยตรงวัด นะครับ หลักฐานเก่าเพิ่นก็วิ่ง9 กับ 3 เข่ามาทั้ง2ตัวพี่น้องเข่าทั้ง3ทั้ง9งวดนี้วิ่ง1 กับ 5เลยพี่น้องเด้อ1 กับ 5พี่น้อง นะครับฟันที่1 กับ 5นี่คือเลขปู่ภูเวียง ฟัน1 กับ 5ได้พี่น้องเด้อ ฟัน1 กับ 5 14 15 16 17 18และ19สำหรับหลักหนึ่งของปู่ภูเวียงสำหรับหลักหามี58 57 52มิสนั่นแหละพี่น้อง นะครับนี่คือหลักหา หลัก5มี58 57 52หลักหนึ่งมี14 15 16 17 18และ19นี่คือเลขปู่ภูเวียง นะครับปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าปล่อยซา เดี๋ยวเขาก็จะว่าปู่ไปลอกเลขผู้อื่นเขา นะครับ ทุกสำนัก มันแม่นความปู่บออยู่พี่น้องนะครับทุกสำนัก ทุกสำนักเพิ่นกะ ต่างคนกะต่าง เบิ่งเชิงกันธรรมดาพี่น้องนะครับ สำหรับปู่นี่บ่เบิ่งเชิงเลยพี่น้องอยู่ทั้งภูทั้งเขาพุ่น นะครับบ่มีผู้ใดที่จะ นั่นน้ำปูดอกเพราะว่ามันอยู่ภูอยู่เขาพี่น้อง นะครับ เอา ผู้ใดโทรมาเนาะ อาจารย์โกยบ่ กำลังไปครับเอาท่านี้ก่อนเฮ็ดคลิปอยู่
เจ้าฟ้ามาเด้อเขาไปบุระ
ไปซ้าย
โรงพยาบาลผู้เฒ่าหักเนี่ยหรอกตัวเต็มยังเนาะ
ผู้ใดเป็นอย่างอีก
โรงพยาบาลสีท่อนผู้เฒ่าไปละ
ไปจากโมง
2 โมง 3 โมง
มัน3 โมงพอแห้งแล้วเด้ล่ะ3 โมงอีก4 โมงแล้วเด้ล่ะ
เจ้าเขาว่า
เออสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะเดี๋ยว กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ โอเคเราก็ไป พี่น้องนะครับอาจารย์ป่วยเพิ่นโทรมานะครับมีแต่ผู้ป่วยสิไปโรงพยาบาลสั่น เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับแนวทางของปู่ภูเวียง นะครับ1 5 1 กับ 5แล้วตัววิ่งเพิ่นพี่น้อง1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 5 8 5 7 5 2นะพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ทำชีพกับลมพัด เวอร์ธรรมดาพี่น้อง หนับนางอยู่ สระน้ำ นะครับบรรยากาศลมพัดแน่แห้งแน่เลยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย นะครับ พี่น้องมากพี่น้องคอยจัดพี่น้องขัดคอยผ่านพี่น้อง ครับเมื่อกี้นี้ก็อาจารย์โกยโชมาพี่น้องนะครับพี่น้องคงจะได้ยินเสียงกัน เสียงเพื่อนพี่น้องเพื่อนจะไปโรงพยาบาลพี่น้องเอาแอตเตอรี่ไปทำคลิปเพื่อน นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่กูทุกคนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ กันพี่น้องนะครับสำหรับเลขปู่ภูเวียงปล่อยเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันที่ผ่านมาเพิ่นปล่อยให้ที่3 กับ 9นะครับมาทั้ง2ตัวพี่น้อง3 กับ 9พี่น้องออก3 9 5แล้ววันนี้ปล่อยที่1 5 1 กับ 5เดี๋ยวพี่น้องเด้อตัววิ่งเพิ่นนะครับฟันที่1 4 1 5 1 6 1 7 1 8และ19สำหรับ5ก็คือ58 59 52เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเบิ่งน้ำกันเกี่ยวเวลามันครบนะครับ นี่คือเลขของปู่ภูเวียง นำมาตอนพี่ตอนน้องฝากป้าฝากลูกน้ำกัน นะครับก่อนจะจบคลิปก็ขอบุญขอบคุณหลวงปู่ภูเวียง นะครับที่ให้แนวทางลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพหรือว่าทางบ้านเอ็ด นะครับบ้านเอ็ดกับบ้านหลวงปู่กับบ่ไกลกันพี่น้องนะครับเนาะขอบคุณหลายๆที่หลวงปู่ให้ความเมตตา พร้อมกับตัวเลขแนวทางมาทุกครั้งทุกงวด นะครับขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับขอบคุณทุกคนแรงใจ นะครับเขามาเบิ่งมาชมให้ลูกให้หลานน้ำแน่พี่น้องนะครับผู้ชมกะบ่หลายพี่น้องนะครับช่วงนี้ นะครับหลักร้อยหลักพันพี่น้องโอ้ยจะไปทางใดเบิดพี่น้อง นะครับเขามาเบิ่งเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้ำแน่พี่น้องเพราะได้ค่าน้ำมันเดินน้ำมันหมอไส้พี่น้องนะครับเพราะได้เดินทางไปหาน้องมะลิพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคน ซอยอุ้มซอยเชียร์กันหักกันแพ่งกันจะชิมจะปากันไปข้างทางเลยพี่น้องเด้อนะครับผม Thawi คนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางสำหรับเลขปู่ภูเวียง เป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าพี่น้องคงชอบชื่นชอบมักพี่น้องไปจับจองซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งกันได้พี่น้อง นะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนัน แต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผม Thawi คนเดิม ฝากพี่ฝากน้องสุขูทุกคนเบิ่งแล้ว มักแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับผม Thawi คนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube Thawi พารวย2ช่องทาง นำให้ได้พี่น้องเด้ออำลาพระจากพี่จากน้องขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มีความสุขความเจริญลำลำรวยๆความเจ็บจะสิได้ความไข้อย่าสิได้มีมาอยู่ดีมีแห้งสุขูทุกคนพี่น้องอยู่แดงมีเฮสวัสดีครับ